สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาตอนเย็นเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่แปลงผักค่ะ อยากจะมาอัปเดตแปลงผักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีการปลูกผักเพิ่มไปนะคะ ก็ไม่ได้เย็นมากนะคะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าค่ะ แต่ว่ามืดมากๆเลยนะคะ ก็ฟ้าปิดแบบปิดสนิทเลยนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องนิดหน่อยนะคะ ก็ด้วยความหวังค่ะว่าฝนจะตกค่ะ เมื่อวานนะคะตกมาแล้วรอบนึงค่ะ ตกแบบตกหนักมากๆเลยนะ ตกประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ก็ชุ่มชื่นไปนิดหน่อยนะคะ ดับร้อนไปได้นะคะ แต่ว่าตั้งแต่เช้าวันนี้นะคะ เช้าวันใหม่ก็ร้อนเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็วันนี้จะพาเดินดูผักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอยากจะอัปเดตนิดนึง เดี๋ยวถ้ารอไปนานๆ เดี๋ยวผักโตแล้วจะงงว่าเอ๊ะ ปลูกเมื่อไหร่นะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มจากแปลงนี้เลยนะคะ แปลงนี้นะคะเรามาปลูกเพิ่มนะคะ จะมีถั่วพุ่มนะคะ นี่ค่ะเต็มเลยค่ะเนี่ย ปลูกไปน่าจะเดี๋ยวนะ นับก่อนสอง สี่ เอ่อ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ต้นค่ะ ก็เราก็เพาะไว้เยอะนะคะ ก็เลยเอาลงหมดเลย เพื่อความแบบว่าชัวร์ว่าจะไม่ตาย <laughs> ถึงตายก็จะยังมีเหลือบ้างนะคะ แล้วก็จะมีต้น butternut squash นะ เมื่อวานฝนตกก็ใบเขาก็จะเปื้อนนิดนึงค่ะเนี่ย โดนแบบว่าน้ำฝนกระแทกใส่นะ ก็คือเรายังไม่ได้คลุมดินนะ เดี๋ยวจะหาแบบว่าหญ้ามาคลุมดิน เดี๋ยวต้องรอตัดหญ้าก่อนค่ะ ก็ปลูกไปแบบว่าตรงช่องอย่างนี้เลย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองต้นค่ะ ก็ยัดเข้าไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรีบพาเดินดูแล้วก็เดี๋ยวจะได้เข้าบ้านเนาะ เพราะว่าตอนนี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องจริง เดี๋ยวฝนอาจจะตก ถ้าตกคือดีใจมากอะบอกเลย <laughs> แล้วก็แปลงนี้ค่ะ แปลงนี้นะคะจะมีข้าวโพดนะคะ แล้วก็ butternut squash นะคะ ข้าวโพดนี่ก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ ลงไปเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ยี่สิบสี่ ต้น ก็คือ อ่า มีสามแถวนะ แนวยาวเรียงไปเนี่ย แปด แล้วก็แนวขวาง สาม ต้นค่ะ ก็ตอนนี้ก็เพาะไว้เมื่อวันที่ เดี๋ยวนะ เราเพาะไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็ วันนี้เท่าไหร่เนี่ย ประมาณสอง สองสัปดาห์กว่า สามสัปดาห์ ก็เอามาลงดินนะคะ พวกนี้คือเพาะจากเมล็ดแล้วก็เอาใส่ถาดเพาะไว้นะ แล้วพอแบบว่าแปลงพร้อมเราก็แบบว่าเอามาลงนะคะ จะได้โตเร็วค่ะ เดี๋ยวหันมาฝั่งนี้นิดนึง ก็ฝั่งนี้จะมีแตงไทยนะคะ สิบสอง ต้น แล้วก็จะมีซาเวียฮัมมิงเบิร์ดค่ะเนี่ย โตขึ้นไหม โตขึ้นเยอะเลยเนาะ ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะบานสวยถ้าไม่โดนฝนลงใส่ซะก่อนนะ แล้วก็แตงไทยเราก็มาตัดยอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ตัดยอดไปแล้วเขาก็จะแตกเพิ่ม คราวที่แล้วปลูกอ่ะ butternut squash ไม่ได้ตัดยอดไง แล้วก็รู้สึกว่าได้น้อย ก็เลยแบบลองเอ่อหาใน YouTube เขาก็เออเขาตัดยอดกัน เราก็เลยลองตัด นี่ค่ะ ก็แตงไทยนะคะ แล้วฝั่งนี้ค่ะ มี <laughs> ข้าวโพดล้มด้วย เพราะว่าเมื่อวานพายุเข้าแรงมาก แล้วก็ลูกนี้อะไรเนี่ย มีมดด้วยสงสัยจะเพลี้ยลง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราปลูกล็อตใหม่รอไว้แล้วค่ะ ก็ข้าวโพดล้มไปต้นเดียวเองค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่ายังเหลือต้นอื่น แต่ว่าเดี๋ยวถ้าฝนลงอีกไม่รู้จะล้มเพิ่มไหม <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็ butternut squash นะคะ ก็ เอ่อ เมื่อเช้าไม่ได้มาผสมเกสรเลยไม่รู้มีบานบ้างไหมนะ มีอยู่สามต้น เนี่ยตรงนี้แค่สามต้นเองนะยังเต็มเลย แล้วตรงนี้เราปลูกไปสิบ สิบกว่าต้นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคงจะให้เขาแบบว่าเลื้อยออกไปด้านหน้านะคะ เพราะว่าเรามาเคลียร์นิดหน่อยละ ก็ไม่เชิงว่าตั้งใจเคลียร์นะ คือว่าเคลียร์ตรงนี้ตอนแรกมีผักกากรองแบบใหญ่มาก แล้วก็เคลียร์ให้เขาได้รับแสงแดดนะคะ เดี๋ยวจะให้แบบว่าเลื้อยออกไปข้างนอกฝั่งโน้นละกัน โอเค กลับมาตรงนี้นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะข้าวโพด ก็ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ ผมเขาเนี่ยก็จะเริ่มแบบว่าสุกนะคะ อันนี้ลูกใหญ่มาก ดูดิเทียบกับมืออะ แต่ไม่รู้แบบ ยังไม่ไว้ใจต้องรอดูข้างในก่อน เพราะบางทีลูกใหญ่ก็จริงแต่ข้างในฟันหลอ เจอมาละคราวที่แล้ว แบบว่าเซ็งมาก <laughs> แล้วก็ butternut นะคะ เราติดหนึ่งลูกแล้วค่ะนี่ ลูกใหญ่เลยนะ เทียบกับมือนะ นี่ ได้หนึ่งลูกก็ <laughs> happy ละ ก็อ่า เดี๋ยวหวังว่ารอบรอบถัดไปอ่ะ คือมันมันเยอะมากทั้งสองแปลง ขอให้มันได้มากกว่าแบบว่าสักห้าหกลูกสิบลูกอะไรก็ได้ คือขอให้มันได้เยอะอะค่ะ เพราะเราชอบทานแล้วแบบเก็บเมล็ดออกมาแล้วเอามาปลูกต่อได้ด้วยค่ะ แล้วก็แปลงนี้นะคะ แปลงนี้จะเป็นพริกค่ะ ก็น่าสงสารพริกตรงนี้มากเลยดูดิ โดนแดดเผาอะค่ะ เนี่ย โดนแดดเผาจนแบบไหม้เลยอะ คือเผามาสักพักแล้วแหละ คือมันร้อนมากๆ แต่ว่าเขาดกมากเลยนะเนี่ย ดูดิ ดกสุดๆ อันนี้เป็นต้นใหม่ อันนี้เพิ่งออก พริกนี้ปลูกไปเหมือนจะแปดต้นหรือสิบต้นไม่รู้จำไม่ได้ละ มันจะเหลือแค่ไม่กี่ต้นเองค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ทานเยอะขนาดนั้น แล้วก็ดาวเรืองฝรั่งเศสค่ะ นี่ยังสวยอยู่นะ แล้วก็นี่ค่ะ มะเขือเทศเพทาย รอบนี้ตรงเนี้ยลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ น่าจะแดดจัดเกินไปนะคะ เพราะว่าเขาแบบว่าเนี่ยจนแตกเลยเนี่ยดูดิ เห็นนะซูมไหม เห็นไหมว่ามันแตก เดี๋ยวคงต้องมาเก็บค่ะ แตกเยอะมาก แล้วก็นี่ค่ะ คอสมอสที่เราปลูกลงในซุ้มเนี้ย เห็นไหมสูงแล้วนะ เพาะจากเมล็ดนี่ น่ารักมากเนาะ สีชมพู หวานเลยค่ะ อันนี้ก็มี ต้น ใส่ซุ้มละต้นเองค่ะ นี่ โอเค มาฝั่งนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเหมือนกันค่ะ มีพริกแต่ว่าไม่โตเร็วเท่าอีกฝั่งหนึ่ง เหลืออยู่สองต้นเองมั้งเนี่ย จะมีตรงนี้ แล้วก็ตรงโน้นค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแตงแตงร้านค่ะ เราชอบทานแตงแตงร้านมากกว่าแตงกวา เพราะลูกใหญ่ดีไม่ต้องใช้เยอะ นี่ค่ะ ดอกมาเต็มเลย แต่ส่วนมากเป็นดอกตัวผู้นะ ดอกตัวเมียยังไม่เห็นเท่าไหร่ แต่ก็โอเคค่ะ เพราะว่าสามต้นเนี่ยดูความสูงเขาสิ จำได้ไหมใครที่ได้ปลูกพร้อมกัน ตอนนี้สูงขึ้นมาตรงนี้แล้วค่ะ แล้วก็ต้นนี้สงสัยจะไม่รอดนะ พริกหนุ่ม <laughs> เนี่ยแห้งเหี่ยว เรารู้สึกว่าข้างใต้เขาอาจจะแบบว่าไปโดนอะไรหรือเปล่า หรือมีมดหรือน้ำไม่พอ เนี่ยค่ะ แต่ไม่เป็นไรต้นนี้ซื้อมา ยี่สิบบาทเองก็เดี๋ยวถ้าตายไปซื้อใหม่ก็ได้ แต่ต้นนี้โอเคอยู่นะ ต้นนี้แบบว่าสมบูรณ์ซื้อมาพร้อมกันเนี่ย แล้วปลูกข้างกันอย่างเงี้ย อันนี้เป็นอ่าคอสมอสอีกต้นหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นฟักทองค่ะ อันนี้ก็ตัดยอดเรียบร้อยแล้ว ดูดี อันนี้ <laughs> ใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้นาฮิมาค่ะ กุหลาบ อันนี้อะไรเนี่ย พลูม คราวที่แล้วที่ออกมาเราก็ไม่ได้ตัดแต่งเลยนะ เนี่ยยังอันนี้จากรอบที่แล้วยังอยู่ นี่ก็มีช่อขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวนะ รีบเดินหน่อยเพราะว่าฟ้าร้องมาละ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ผักกาดขาวที่ปลูกไป น่าจะถ่ายวิดีโออยู่นะตรงเนี้ย เราเป็นคนใจบุญนะคะ ก็จะปลูกผักกาดขาวให้เพลี้ยมาเจาะเล่น <laughs> ดูดิ เป็นรูทุกแบบทุกใบเลยอะ มันจะชอบทานอะไรขนาดนี้ เพลี้ยอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยกระโดดแบบกระโดดไกลเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยถ้าถ้าเอามือใกล้ๆนะ กระโดดจับไม่เคยได้เลยตัวเนี้ย ฉลุลายแบบว่า เออผักกาดนี่เราก็อยากจะยอมแพ้เหมือนกันนะ ปลูกทีไรมันเป็นรูตลอดเลย บ้านอื่นทำยังไงบ้างคะ ให้มันไม่เป็นรูแบบเนี้ย คือมันก็มันก็กินได้นะ แต่มันไม่สวยไง แล้วก็แปลงนี้ค่ะ จะย้ายต้นซาเวียฮัมมิงเบิร์ดออกไปต้นหนึ่ง เพราะว่าเราเอาไปปลูกไว้ตรงแปลงฟักทองค่ะ ตอนแรกมันจะมีตรงเนี้ยต้นหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาต้นบานชื่นมาลงที่เราเพาะจากเมล็ดนะ ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาบานชื่นมาลง เพราะว่าเดี๋ยวเราอยากจะปลูกสลับกับผักอะค่ะ ดอกไม้กับผัก เพราะว่ามันจะได้เป็นการแบบว่าพรวนดินหรือว่าปรับหน้าดินด้วยนะคะ อันนี้ต้น basil Italian basil ค่ะเนี่ย น่าจะร้อนจัดมาก แต่ก็อยู่ได้นะ อันนี้เอ่อมะเขือม่วงอะยังไม่มาเลยอะน่าจะเริ่มใกล้จะมาแล้วเนี่ยค่ะ ยังไม่เห็นเลยนะตั้งแต่ปลูกอะยังมะเขือเปราะนี้ได้กินละ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราเรามีข้าวโพดเหลือก็เลยเอามา ลงตรงนี้ค่ะ มีอยู่สองต้น อันนี้เป็นฟักทอง อันนี้พันถุงทองค่ะ ซื้อมาทั้งซองอ่ะ มันมีสิบเมล็ดอะแต่เราทำแบบติดแค่ลูกเดียวอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมติดน้อยจัง เนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้พวกนี่หอมแดงน่ารักมาก เดี๋ยวคงต้องมาเก็บแล้วค่ะเนี่ย รอให้เขาหัวหักอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยคือเก็บได้ละ อันนี้ยังไม่หักเท่าไหร่ แต่เราซื้อเมล็ดมาเพิ่มแล้วนะ วันนั้นไปเจอก็เลยเก็บมา แต่ทั้งๆที่เมล็ดที่เราจะเก็บอ่ะ ก็มีนะ นี่ค่ะ นี่คือที่เราจะเก็บเมล็ดเห็นไหมดำๆในในรูอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสักพักน่าจะพร้อมเก็บแล้วแหละ ต้องให้แห้งสนิทเลยอะแต่เราก็เพื่อความชัวร์ไง ไปเจออ่าเมล็ดเป็นซองก็เลยซื้อมาด้วยเลย ฝั่งนี้นะคะก็นี่สวยขึ้นเยอะเลย อันนี้ตอนแรกมีถั่วนะ เราถอนทิ้งไปแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ปลูกใหม่เยอะมากที่แปลงที่ให้ดูตอนแรก แล้วก็ถอนถั่วทิ้ง แล้วก็ลงพริกหวานแทนค่ะ มีพริกหวานสีแดง ต้นเล็กอยู่ แต่ดูสภาพแบบน่าจะร้อนจัดอะแล้วปลูกต้นนี้หายไปเลย น่าจะไม่รอดต้นเนี้ย จะเหลือกี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นค่ะ ตอนแรกเพาะติดหกต้น อันนี้กุหลาบจำได้ไหม ที่เกือบตาย <laughs> มาละ อันนี้ Notting Hill ค่ะ หนึ่งในผู้รอด กุหลาบตายเยอะมากที่ยังไม่ได้ลงดินอ่ะ มันร้อน แต่อันนี้สวยมาก ดาวเรืองฝรั่งเศสค่ะ และอันนี้จะเป็นโซนของมันฝรั่งค่ะ ก็เหมือนเขาเนี่ย เห็นไหมเอ็นมาทางนี้เอ็นหาแดด <laughs> เนี่ยค่ะ พอพอเอาต้นมะเขือเทศเพทายออกนะ ตรงนี้ดูโล่งขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวตรงนี้จะปลูกบานชื่นนะคะ อย่างที่บอก โอเค วนกลับมาฝั่งนี้ เดี๋ยวโซนตรงนี้กำแพงนี่เดี๋ยวเราต้องมาเล็ม แล้วก็ข้างล่างต้องมาถอนหญ้าคาด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวนะ วนกลับมาฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็นแปลงกะหล่ำปลีสีแดงนะคะ ที่เราปลูกไว้ทำวิดีโอ ปลูกไปสิบ ตอนนี้เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ เริ่มห่อละ คือขอบอกว่าหนอนกินเยอะมาก แล้วเราก็ต้องอ่าเด็ดใบข้างนอกเขาออกค่ะ ตอนแรกใบข้างนอกแบบเด็ดออกไปแบบต้นละประมาณแบบ หกเจ็ดใบเลยนะ เนี่ยมันโดนกินอย่างนี้หมดเลย แต่ตอนนั้นนะมีหนอนอยู่ ก็เลยต้องเอาออก เนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มห่อละ สีสวยมาก แต่ว่าพันธุ์นี้หัวเขาจะเล็กนะคะ เพราะว่าเราดูใน ตอนแรกเราคิดว่าทำไมเราปลูกแล้วหัวเล็ก แต่ว่าเราวันนั้นไปเจอในตลาด หัวเล็กเหมือนกันแบบอ๋อโอเค ถ้าเขาเป็นพันธุ์หัวเล็กแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เนี่ยค่ะ ตอนนี้เริ่มห่อละ แต่ยังไม่แน่นนะ แต่ว่าถ้าลองเอามือจับอะจะจะรู้สึกว่าแข็งข้างใน นี่ค่ะ เริ่มห่อละ เสียดายมากอยากได้แบบภาพแบบ แบบว่าเป็นดอกใหญ่ๆเลย แต่ก็เออไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> โอเค วนกลับมาฝั่งนี้นิดนึง อันนี้ยังเป็นอ่าหอมหอมหัวใหญ่สเปนนะคะ ยังไม่ ยังไม่พร้อมเก็บค่ะ ต้องรอให้เขาแบบว่าหัวข้างบนเขาหักลงอะ่ะ เพราะว่าเขายังโตไม่เต็มที่ จะมีอ่าต้นหนึ่งที่มีดอกออกมา เราจะปล่อยให้เขาดอกเราจะได้เก็บเมล็ดที่เหลือคือเราเด็ดดอกออกค่ะ เพราะว่าอยากให้เป็นหัวหอม แต่อันนี้เก็บไว้เผื่อได้เมล็ด นี่ค่ะ แต่เขาก็เริ่มนะ เริ่มที่จะแบบว่าเป็นสีน้ำตาลข้างล่างแล้ว แล้วก็เนี่ย คือเริ่มเริ่มจะหักแล้วก็ เดี๋ยวถ้าสักพักถ้าเขาเริ่มแบบว่าล้มหมดอ่ะ ก็ถึงจะเก็บได้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นพริกหวานสีเหลืองที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว คราวที่แล้วพาเดินดูยังไม่ค่อยเห็นลูกเนาะ อันนี้มา เอ้ย อะไรเนี่ยทำไมแตก เหมือนนกมาจิกเลยอะ น่าจะนกมาจิก เอางั้นเดี๋ยวคงเด็ดทิ้งไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจจะต้องมาห่อไหมเนี่ยทำไมแบบว่านกเขาก็คงหาอะไรทานอะไรเงี้ย นี่ค่ะนี่ก็มาละ อ๋อเสียดายอะ <laughs> โดนจิกอย่างนี้เลย อันนี้ตอนแรกมีอเจราตุ้มนะ เราถอนออกไปปลูกในแปลงดอกไม้แล้วค่ะ แล้วก็อันนี้สองต้นนี้คือต้นผีเสื้อสวีทวิลเลียมที่เราตัดมาปักชำ ลองชำดูติดนะ ชำได้สักพักแล้วแหละ โอเค ถอยมาฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ หญ้าเริ่มติดแล้วนะ นี่ ใครทันดูเราปูหญ้าบ้าง มันจะมีอยู่สอง สองซอยสุดท้ายคือซอยนี้ กับซอยนี้ซึ่งมาปลูกมาปูตอนที่มันร้อนมากๆแล้วแบบเกือบตายอะ่ะ <laughs> แต่ตอนนี้เริ่มจะเขียวดูเขียวกลับมาแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอถอยให้ดูหญ้านิดนึง นี่ค่ะ ที่ที่ปูใหม่นะจะเป็นตรงนี้เนาะ ดูเขียวขึ้น เนี่ยค่ะ เสียดายอ่ะกะหล่ำปลีสีแดงอยากให้เรียงกันสวยๆ คือตอนนี้เราก็จะเรียนรู้ไปด้วยนะว่ามันปลูกยังไงดูแลยังไง ก็มันต้องเรียนรู้ด้วยการหัดทำไง นี่ค่ะ หัว ถ้าเราจับอย่างเงี้ย แข็งนะ แข็งข้างใน เนี่ยค่ะ แล้วก็แต่สีเขาสวยจริง เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูฝั่งนี้เนาะ นี่ค่ะ หัวถ้าเทียบกับกำมือเราก็ประมาณนี้ เนี่ยแข็งเลยอะ อันนี้สีเขียวหน่อยหนึ่ง อันนี้ตอนแรกแบบไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ พอโดนแดดจัดๆเขาจะแดงกว่าค่ะ อันนี้น่าจะโดนแบบว่าอะไรคลุมสักอย่าง นี่ค่ะ แล้วก็หัวนี้เขียวสุดๆเลย โอเค ต่อไปแปลงไหนต่อ แปลงนี้ก็คือทำใหม่นะคะ ก็จะมีซุ้ม ตอนแรกไม่มีซุ้มอะไรเลยนะ ก็แปลงนี้คือเราไปได้ต้นมะเขือเทศเพทาย ก็คือตอนแรกแปลงนี้มันมีมะเขือเทศเพทายอยู่ แล้วก็มันจะอยู่ตรงมุมตรงนั้น เมล็ดเขาร่วงแล้วขึ้นเอง เราก็เลยหยิบออกมา ได้ห้าต้นก็เลยเอามาลงเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าตรงกลาง แล้วก็คราวนี้จะใส่ซุ้มเพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีที่มัด เพราะว่าเราเอาไอ้ไม้ที่มัดเขาไปทำลำน้ำเหมือง <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ จะมีกุ้ยช่ายฝรั่งเศส น่ารักมาก ดูดอกเขาสิคะ มันเหมือนอันเลียมเหมือนกันนะ เนี่ย ดอกสีม่วง นี่ค่ะ มาอย่างเงี้ย มาเต็มเลยดอก นี่กินได้นะคะ ขอบอกว่านี้เพาะเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ <laughs> ยังอยู่ แล้วก็ฝั่งนี้จะมี เนี่ยค่ะ ดอกเต็มเลย ผักชี เราจะปล่อยให้เขาดอกแล้วเป็นเมล็ดนะคะ เพราะว่าหมดละ ไม่ได้ซื้อซองใหม่เพิ่มละ ก็อยากลองเก็บดูค่ะ นี่เหมือนกัน เป็นดอกไปแล้วค่ะ ตรงนี้จะมีโหระพาเอามาปักชำเพิ่มค่ะ แล้วก็อันนี้มี เอ่อ อะไรนะ กระเทียมเหลือจากคราวที่แล้วที่เก็บไม่หมด ร้านนี้กะเพราที่ย้ายมาค่ะ เริ่มตั้งตรงแล้ว เดี๋ยวเราคงมาตัดอะ ตัดให้เขาแบบว่าแตกใหม่ นี่ผักชียัง พอต้นที่ตัดไปอะ เขาก็แตกขึ้นมาใหม่ แต่ต้นที่จะปล่อยดอก เพราะว่าจะเอาเมล็ด นี่ค่ะ เริ่ม เริ่มเป็นกลมๆละ เดี๋ยวสักพักจะเป็นเมล็ด หอมมากอะ อืม ชื่นใจ กลิ่นหอมมากค่ะ โอเค มาฝั่งนี้ต่อนะคะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องมาใกล้มาก <laughs> ตรงนี้จะเป็นกระเทียมค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเคลนะ เคลอยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างในก็มีเคล นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ยืมซุ้มมาใส่ก่อน นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ <laughs> มันจะได้ไม่โดนแบบว่าผีเสื้อมาวางไข่แล้วเป็นหนอน อันนี้จะมีเจเรเนียมค่ะนี่ สีชมพู แล้วตรงนี้จะเป็น อ่า ต้นหอมญี่ปุ่นนะ เหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะคะ ก็ไม่รู้จะโตขึ้นไหม และอันนี้ขึ้นเองค่ะนี่ Verbena Finest ขึ้นเองจริง น่าจะเป็นดินแบบที่เราเก็บไปเพาะหรืออะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าดินที่เราเก็บไปแบบว่าใส่ถังปุ๋ยแล้วแบบอาจจะมีเมล็ดเขาอยู่ แล้วก็แปลงสุดท้ายเป็นแปลงใหม่นะคะ จะเป็น อ่า มะเขือเทศ หกต้น เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ อยู่ครบค่ะ หกต้น อันนี้ก็เหลือ ไม้ค้ำอยู่หกอัน แล้วตรงนี้ก็จะมี basil Italian basil ค่ะที่เราปักชำจากต้นที่ซื้อมาทาน และอันนี้ก็ verbena เหมือนกันไฟเนสสีม่วงๆนะ สวยมาก ก็เจอไง เจอว่าเขาขึ้นเองก็เลยย้ายมาปลูกตรงนี้ และตรงนี้ก็สองต้นค่ะ basil มะเขือเทศตัวนี้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะ อร่อยมาก ก็เลยแบบว่าซื้อมาทานไง ก็เลยเอาเมล็ดมาเพาะดู เพาะได้สิบอะน่าจะเหลืออีกสามที่ยังไม่ได้ลง แต่ไม่รู้จะรอดหน้าร้อนไหมนะ อันนี้เอาลงดินไปแล้วค่ะเนี่ย สรุปในนี้ก็จะมีอยู่หกเจ็ดแปดเก้าสิบต้นค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้แหละ เพราะว่าอยากจะพามาอัปเดต แปลงผักกับหญ้าเขียวๆ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราเหงื่อออกเยอะมาก เพราะมันอบอ้าวมากจริงๆ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงรอให้มันหายร้อนแล้วก็อาจจะได้กลับเข้ามาทำสวนต่อนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเพิ่มอาจจะพาเดินดูสวนรกๆนิดนึง ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ให้ดูหอมอีกทีนึงสวยมากๆ